สวัสดีครับ วันนี้มาในคลิปที่ จะดูแบบซีเรียสนิดหนึ่งไม่เคยทำคลิปแบบนี้มาก่อนเลย คลิปแบบว่า จะเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความรู้ให้คำแนะนำในเรื่องของวิธีการวิ่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบลักษณะ เรื่องของอุปกรณ์วิ่งเทรลนู่นนี่นั่นเป็นยังไงรีวิวอุปกรณ์รีวิวรองเท้ารีวิวเสื้อกันฝนสำหรับการวิ่งเทรลสำหรับวิ่งถนนอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ หนังสือสำหรับการวิ่งเทรลเล่มหนึ่งที่ผมตอนนี้ก็กำลังอ่านกำลังศึกษาอยู่นะครับ แล้วก็คิดว่าอยากมันมีประโยชน์แล้วก็เลยอยากเอามาถ่ายทอดนะครับ แล้วก็เอามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ นั่นก็คือหนังสือเล่มนี้ครับ The Trail Runner's Companion นะเป็นหนังสือของนักวิ่ง Ultra Trail ของ อเมริกานะครับ ชาวอเมริกานะครับ อยู่ที่โคโลราโด เธอชื่อซาร่านะครับลาเวนเดอร์สมิธนะเป็นทั้งนักวิ่ง Ultra Trail นะครับ แล้วก็เป็นทั้งโค้ชนะครับ ก็ออกแบบตารางวิ่งอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เป็นหนังสือที่ มีคนรีวิวเยอะมากๆนะครับใน Amazon นะ ผมก็เลยเลือกซื้อมาอ่านแล้วก็มาศึกษาดูนะครับ ณ ตอนนี้ก็อ่านไปประมาณ 2 บทนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ ทำไมถึงอยากรีวิวหนังสือคอนเทนต์เล่มนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับอย่างที่เกริ่นไปทีแรกว่า อยากให้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ จริงๆผมเองวิ่งมาก็แบบ4 ปีแล้วอ่ะ4 ปีแล้ว แต่ว่าก็เรียกว่าวิธีการวิ่ง เป็นการวิ่งจากประสบการณ์ซะมากกว่า ยังไม่ได้แบบมีทฤษฎี ยังไม่ได้มี วิธีการอาจจะไม่ได้ถูกต้องตรงตามสิ่งที่มันควรจะเป็นอะไรเงี้ยการเทรนนิ่งอะไรเงี้ยก็เรียกว่ายังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ก็เลยอยากเสริมความรู้ของตัวเองนะครับ แล้วก็อยากเอามาแชร์กับเพื่อนๆนะครับซาร่าลาเวนเดอร์นะครับคือคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้เขา เริ่มต้นจากการเป็นนักวิ่ง ถนนมาก่อนนะครับนักวิ่งถนนมาก่อน แล้วก็วิ่งมาราธอน เวลาวิ่งมาราธอนค่อนข้างดีเลยนะของซาร่านะครับ เขาวิ่งมาราธอนแรกนะครับ มาราธอนแรกจบด้วยเวลา sub 4นะครับจบที่ sub 4นะมาราธอนแรกจบที่ sub 4ไม่ธรรมดานะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีโอกาสได้แบบรู้จักนักวิ่งเทรลแล้วก็มีโอกาสได้ไปลองวิ่งเทรลปรากฏว่าหลังจากที่ได้ลองวิ่งเทรลอ่ะ เธอก็ติดใจมากนะครับติดใจมาก เพราะว่าเธอบอกว่าการวิ่งเทรลของเธอเนี่ยทำให้เธอเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับเพราะเธอรู้สึกแบบว่ามีความแบบ จิตใจสงบมากขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าไอ้การวิ่งเทรลเนี่ย มันมีแรงกดดันน้อยกว่าการวิ่งถนนนะครับก็ผมก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันจริงๆนะคือเวลาไปวิ่งเทรลเราไปวิ่งแบบก็ปล่อยตัวไปตามธรรมชาติอ่ะไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่จะต้องเร่งทำเวลาอะไรขนาดนั้นอ่ะแล้วก็ความกดดันของบนท้องถนนอ่ะถ้า เราน่าจะพอนึกภาพออกคือมันทั้งแบบคนข้างๆคนที่แบบเชียร์ก็มีนะคนข้างๆที่แบบอยู่ตามถนนตามเส้นทางวิ่งแล้วก็นักวิ่งแต่ละคนเนี่ยก็แบบว่าจริงจังกับการวิ่งมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันมีความกดดันมันต้องทำเวลาให้ที่ดีที่สุด ในขณะที่การวิ่งเทรลอะเวลาขึ้นเขาอะเราไม่ได้เจอใครเลยเราอยู่แต่กับธรรมชาติอยู่แต่กับตัวเอง มันก็เลยแบบไม่รู้สึกแบบมีคนคอยกดดันแล้วก็นักวิ่งเทรลที่ไปวิ่งอ่ะแต่ละคนก็เรียกว่ามีเป้าหมายว่าไปวิ่งเพื่อความผ่อนคลายส่วนใหญ่นะไปวิ่งเพื่อความผ่อนคลายไปวิ่งเพื่อปลดปล่อยตัวเองแล้วก็จะแบบเดินคุยกันบ้างสวนกันบ้างก็แบบทักทายกันบ้างรู้สึกแบบมันไม่มีความกดดันเหมือนกับการวิ่งถนนนะครับมันผมก็รู้สึกตรงกันนะ แล้วก็ เธอก็บอกว่าการวิ่งเทรลเนี่ยมันพัฒนาลักษณะนิสัยให้เป็นคนที่ดีขึ้นให้เป็นคนที่ เรียกว่า เอื้อต่อ การประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับยังไงนะเพราะว่าการวิ่งเทรลเธอบอกว่ามันพัฒนาในเรื่องของการยอมรับความเสี่ยงได้นะครับการยอมรับความเสี่ยงได้เราไปวิ่งเทรลมันอาจจะเจอความเสี่ยงในเรื่องของ การบาดเจ็บ เตะก้อนหินเตะกิ่งไม้ในเรื่องของ ความเสี่ยงจากการแบบขาดน้ำถ้าเราบริหารน้ำไม่ดีหิว นะครับขาดอาหาร มีความเสี่ยงจากสภาวะธรรมชาติอากาศไม่ดีฝนตกโอ้ยฝนตกแดดออกอยู่ๆหนาวอยู่ๆร้อนเปียกอะไรเงี้ยมีความเสี่ยงจากการป่วยมันทำให้เราสามารถที่จะรับความเสี่ยงอะไรพวกนี้ได้นะครับ นอกจากนั้นยังเป็นคนที่แบบมีความยืดหยุ่นมากขึ้นมี flexibility นะครับมีความในเรื่องของความเคารพซึ่งกันและกัน respect นะครับความเคารพตัวเองความเคารพผู้อื่นนะครับ ในเรื่องของความอดทน patience ในเรื่องของความอดทนนะครับ patience นะครับ อดทนต่อการแบบไปเจอสภาวะอากาศที่ไม่ดีอดทนกับความเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับในเรื่องของ mindfulness นะครับในเรื่องของแบบ การอยู่กับตัวเองแล้วแบบมีสมาธิอยู่จดจ่ออยู่กับเส้นทางวิ่งด้านหน้านะครับ อะไรแบบนี้นะครับ เป็นคนที่แบบมีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจนะครับ empathy นะครับสิ่งเหล่านี้ มันเป็นการบ่มเพาะลักษณะนิสัยของตัวเองให้แบบ เอื้อต่อการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับผมเห็นด้วยนะในเรื่องนี้นะครับสิ่งที่เธออยากบอกเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบเพิ่งเริ่มเข้ามาวิ่งเทรลตั้งแต่ day 1เลยนะครับหรือว่าคนที่วิ่งเทรลมาสักพักหนึ่งแล้วและอยากศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็จะบอกเกี่ยวกับ แนวทางนะครับแนวทางในการวิ่งเทรลนะครับว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง จะต้อง training ยังไงบ้าง ทั้งในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ในเรื่องของการดูแลร่างกายตัวเองระหว่างวิ่งนะครับ การเติมเกลือเติมเจลอะไรพวกนี้นะครับ และปัจจัยนะครับสำหรับ นักวิ่งเทรลที่ต้องการจะประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเทรลระยะสั้น หรือการวิ่งเทรลระยะ ultra นะครับนั่นก็คือหนังสือเล่มนี้นะครับ ในแต่ละบทมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมา recap นะครับว่าในแต่ละบทเขาจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง หนังสือเล่มนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 14 บทนะครับมีทั้งหมด 14 บทนะครับ ซึ่ง จะมีหัวข้อหลักๆ อยู่ทั้งหมด 4 หัวข้อหลักนะครับ ซึ่งแต่ละหัวข้อก็จะมีแยกย่อยออกไป 2 บทบ้าง 3 บทบ้าง แล้วแต่หัวข้อนะครับ แล้วแต่รายละเอียดที่มันแต่ละบทอาจจะมีเยอะหน่อยนะครับ ประเด็นแรกนะครับของหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือเรื่อง Train on Trail นะครับ เรื่องของการ Train on Trail เนี่ยก็จะพูดถึงทั้งในเรื่องของทัศนคตินะครับ การเตรียมตัวนะครับ ทัศนคติว่าการจะมาวิ่งเทรลเราต้องมีทัศนคติมุมมองต่อการวิ่งเทรลยังไงนะครับ การเตรียมตัวต้องเตรียมอุปกรณ์ยังไงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ build your base นะครับในบทที่3นะครับว่าจะต้องสร้างพื้นฐานการวิ่งเทรลอย่างไรนะครับ แล้วก็มีบทที่ 4 แล้วก็บทที่5นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการ ไป วิ่งบนภูเขานะครับ การไปซ้อมวิ่งนะครับ เราจะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ แล้วก็ปัจจัยนะครับที่จะเป็นนักวิ่งเทรลที่จะทำเวลาหน่อยนะครับสำหรับในบทแรกนะครับ Train on Trail นะครับ ประเด็นที่2นะครับประเด็นที่ 2 ก็คือเรื่อง be safe and healthy on trails นะครับก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพ บนสนามเทรลนะครับ เราจะต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยยังไงนะครับ ดูแลเรื่องร่างกายหรือสุขภาพของเราในสนามยังไงนะครับ ระหว่างแข่งขันนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 บทนะครับ บทที่ 6 ก็จะพูดถึงเรื่อง stay safe and minimize risk on the trail นะครับ ก็คือ เรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เรื่องการจำกัดความเสี่ยงให้ได้น้อยที่สุดนะครับ ในการวิ่งวิ่งเทรลนะครับ บทที่ 7 นะครับ ก็คือในเรื่องของการ เติมเกลือนะครับ การเติมน้ำระหว่างแข่งขันนะครับ เราจะเติมยังไงนะครับ จะเติมเกลือยังไง เติมน้ำยังไงนะครับ บทที่ 8 นะครับ ก็คือ common trail running trouble to avoid นะครับ ก็คือ 6 ปัจจัยที่เราควรหลีกเลี่ยงนะครับ การสำหรับการวิ่งเทรลนะ ประเด็นที่ 3 นะครับ ประเด็นที่ 3 ก็คือเรื่องของ race on trail นะครับ ประเด็นที่ 3 นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 3 บทนะครับ มีทั้งหมด 3 บทนะครับ การแข่งขันในเทรลนะครับ การแข่งขัน ว่าด้วยเรื่องของการเลือกงานนะครับเลือกงานแล้วก็การวางตารางในแต่ละซีซั่นนะครับว่าจะเลือกงานแบบไหนจะวางตารางยังไงให้สอดคล้องกันกับงานที่เราลงไว้นะครับ บทที่ 10 นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ train specifically for your race นะครับก็คือ การจำเพาะเจาะจงลงไปในเรื่องของการฝึกซ้อมร่างกาย ฝึกร่างกายนะครับให้พร้อมสำหรับการแข่งที่เราเลือกไว้นะครับ บทที่ 11 นะครับ Put it all together for race day นะครับก็คือการเอาสิ่งที่เรา ฝึกซ้อมมาเรียนมานะครับ มารวมกันนะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับวันแข่งขันนั่นเองนะครับ ประเด็นหลักอันสุดท้ายนะครับ เรื่องของ become an ultra runner and find adventure on trails นะครับก็คือการมาเป็นนักวิ่ง ultra trail นะครับก็คือนักวิ่งเทรลระยะ ultra ระยะ ultra ก็คือระยะที่มากกว่า 42 กิโล โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นระยะ 50 กิโลขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นนักวิ่งระยะ ultra trail นะครับ ก็นะเรามีปัจจัยอะไรบ้างนะที่จะต้อง เตรียมตัวนะครับสำหรับการเป็นนักวิ่ง ultra trail นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของหนังสือนะครับ recap ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยววิดีโอหลังจากนี้นะครับ ก็จะทำเป็น EP 1 เป็น EP 2 EP 3 อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะไปจบที่ EP เท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหาแล้วก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดของตัวบทด้วยนะครับ ก็ไม่ได้อยากให้แต่ละ EP มันยาวมากนะ แต่ก็จะพยายาม recap ให้ได้มีประโยชน์มากที่สุดนะครับในแต่ละ EP นะครับ ก็ สุดท้ายนะครับสำหรับ EP ที่ 0 นี้นะครับ ก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราว บอกเล่าเหตุผลนะครับ ว่าทำไมผมถึงอยากจะมารีวิวหนังสือเล่มนี้นะครับ อยากจะให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์จากการ ติดตามใน EP เหล่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วไปเจอกัน EP 1 นะครับ สวัสดีครับ